ตอน นักโทษ เปิดเรื่องมาที่อดุลชายหนุ่มที่เพิ่งออกมาจากคุกและได้มาเช่าอยู่ที่บ้านโชคดี แล้วภาพก็ได้ตัดมายังร้านคัดแยกทองแห่งหนึ่งที่ในขณะนั้นลูกจ้างที่เคยถูกไล่ออกไปได้กลับมาพร้อมกับพรรคพวกเพื่อที่จะเข้าปล้นเจ้าของร้านและได้ปล้นทองทั้งหมดหนีไป จากนั้นกลุ่มโจรปล้นทองซึ่งประกอบด้วยติ๊กกรและปรีชาก็ได้ขับรถไปหาที่ซ่อนทองกันซึ่งพวกเขาก็บังเอิญไปฝังไว้ใกล้ๆกับบ้านโชคดีเพราะพวกเขานั้นคิดว่าบ้านโชคดีนั้นไม่มีคนอยู่และก็อาจจะใช้เป็นที่กบดานได้ ทว่าในจังหวะนั้นเองปรีชาที่มองไปยังบ้านโชคดีก็ได้สังเกตเห็นผีเสาตกน้ำมันที่โผล่ออกมาแล้วก็หายไปและมันก็ทำให้เขานั้นตกใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งผีเสาตกน้ำมันนั้นก็ได้จ้องมองไปยังพวกเขาอยู่จริงๆเพราะเธอนั้นรู้ว่าพวกเขานั้นเป็นคนไม่ดีและได้นำทองที่ปล้นมาฝังไว้ใกล้ๆบ้านของเธอ และหลังจากที่พวกโจรฝังทองเสร็จพวกมันก็ได้เดินกลับออกมาทว่าในจังหวะนั้นพวกมันกลับเพิ่งได้รู้ว่าที่บ้านโชคดีนั้นมีคนอาศัยอยู่ซึ่งก็คืออดุลนั่นเอง โดยในระหว่างที่อดุลนั้นอาศัยอยู่ในบ้านโชคดีเขาก็พยายามที่จะออกไปหางานทำอยู่ตลอดแต่ด้วยประวัติที่เขาเคยเข้าคุกเข้าตารางก็เลยไม่มีที่ไหนรับเขาเข้าทำงานเลย ซึ่งพอยายพวงได้รู้ดังนั้นเธอก็รู้สึกสงสารเพราะอดุลเองก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยเธอจึงได้บอกกับเขาว่าเธอจะช่วยฝากงานเป็นภารโรงให้กับคนที่รู้จักเอง แล้วตกเย็นในวันนั้นข่าวการปล้นทองก็ได้ออกทางทีวี และในขณะที่อาดุลกำลังทานข้าวอยู่ผีสาวตกน้ำมันก็ได้จับตามองดูเขาอยู่ตลอดเพราะเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าอดุลนั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ดีแม้ในตอนที่เขานอนเธอก็ยังวนเวียนอยู่ไม่ห่าง แต่ก็ดูเหมือนผีสาวตกน้ำมันจะได้รู้แหละว่าอดุลนั้นเป็นคนดีที่กำลังพยายามหางานสุจริตทำเธอจึงไม่ได้ออกมาหลอกหลอนอะไร และในเช้าวันต่อมาอดุลก็ได้ไปสมัครงานเป็นภารโรงกับผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ยายพวงนั้นแนะนำมา ซึ่งก็เป็นข่าวดีที่ทางผอ.ไม่ติดที่อาดุลเคยเข้าคุกมาก่อนเพราะผอ.ก็เห็นว่าเขาเป็นเพียงแค่แพ้รับบาปในคดีลักทรัพย์ผอ.จึงได้ให้โอกาสอดุลได้ทดลองงาน3 เดือน ซึ่งพอรู้ดังนั้นอดุลก็รู้สึกดีใจมากและก็รู้สึกว่าชีวิตของตนเองนั้นยังมีความหวัง และตกเย็นในวันนั้นอดุลก็ได้ไปซื้อพวงมาลัยเพื่อมาไหว้ที่เสาตกน้ำมัน โดยในขณะนั้นผีสาวตกน้ำมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ห่างแต่เธอก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็น แต่แล้วไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อพระพุทธรูปที่โรงเรียนที่อาดุลทำงานเป็นภารโรงอยู่เกิดหายไป ซึ่งพอตำรวจได้ไล่สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอาดุลก็ตกเป็นผู้สงสัยเนื่องจากที่เขาเคยเข้าคุกจากคดีลักทรัพย์มาก่อน ซึ่งแท้จริงแล้วพระพุทธรูปที่หายไปนั้นได้ถูกขโมยจากโจรอีกกลุ่มหนึ่งและได้นำไปปล่อยให้กับคนเล่นพระก่อนที่จะถูกเฮียโกเศรษฐีคนหนึ่งซื้อต่อไป จากนั้นไม่นานพอคดีปล้นทองเงียบไปพวกโจรปล้นทองก็ได้กลับมายังที่ฝังทองใกล้ๆกับบ้านโชคดีแต่ทว่าเมื่อพวกมันได้ขุดหลุมที่ฝังทองเอาไว้กระเป๋าใส่ทองที่อยู่ในหลุมก็ได้หายไปซะแล้ว มันจึงทำให้กรหนึ่งในกลุ่มโจรเพ่งเล็งไปยังอดุลที่อาศัยอยู่ในบ้านโชคดีและคิดว่าอดุลนั้นเป็นคนที่ขโมยทองไป พอพวกโจรปล้นทองคิดได้ดังนั้นพวกมันจึงได้ยกพวกมายังบ้านโชคดีแล้วก็ได้เข้าไปจับตัวอาดุลเอาไว้พร้อมกับเข้าซ้อมและข่มขู่เพื่อถามถึงทองที่หายไป ซึ่งอาดุลที่ไม่รู้เรื่องทองจึงทำได้แค่บอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ถึงแบบนั้นพวกมันก็ไม่เชื่อและได้เข้าซ้อมอาดุลจนสลบไป โดยในระหว่างนั้นตำรวจก็ได้สืบไปจนเจอว่าพระพุทธรูปที่หายไปนั้นไม่ใช่ฝีมือของอาดูลแต่มันเป็นฝีมือของโจรอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ขายส่งต่อไปยังเฮียโก แต่ทว่าในช่วงนั้นเองผอ.ก็รู้สึกแปลกใจที่อยู่ดีๆอดุลก็ไม่มาทำงานก็เป็นเพราะว่าอาดูลนั้นถูกจับตัวเอาไว้ และในวันนั้นเองที่ผีสาวตกน้ำมันทนเห็นพฤติกรรมของพวกโจรชั่วไม่ได้เธอจึงได้เข้าสิงร่างของอาดูลและได้ปั่นหัวให้พวกมันแตกคอกันโดยได้บอกว่าก่อนนั่นแหละที่เป็นคนชวนเขาไปขุดเอาทองและก็ได้เอาทองไปเพียงคนเดียวก่อนจะเผยร่างผีให้กรเห็นแวบหนึ่งจนทำให้กรนั้นรู้สึกตกใจ ซึ่งในขณะนั้นหัวหน้ากลุ่มโจรก็เกิดรู้สึกสงสัยว่าอดุลนั้นรู้ชื่อของกรได้อย่างไรทั้งๆที่ยังไม่มีใครพูดขึ้นมา มันจึงทำให้พวกโจรเกิดความระแวงกันเองและได้เพ่งเล็งไปยังกรและพยายามขู่ให้กรบอกที่ซ่อนของทอง แต่กรเองที่ไม่รู้เรื่องพวกโจรจึงได้เกิดทะเลาะกัน แล้วสักพักผีสาวตกน้ำมันก็ได้เข้าไปสิงติ๊กหนึ่งในกลุ่มโจรและได้เพิ่มการปั่นหัวพวกโจรไปอีกโดยยุแยงให้กรนั้นบอกที่ซ่อนของทอง แล้วผีสาวตกน้ำมันก็ได้เผยร่างที่น่ากลัวออกมาให้กรเห็นจนกรนั้นเผลอลั่นไกปืนและได้ยิงกันเอง ซึ่งทางตำรวจที่ตามสืบคดีมาจนถึงใกล้ๆกับบ้านโชคดีพอได้ยินเสียงปืนตำรวจก็ได้เข้ามาจับกุมตัวโจรทั้งสองที่เหลือและได้ทำการช่วยเหลืออดุลที่เจ็บสาหัสเอาไว้ จากนั้นตำรวจก็ได้ทำแผนรับสารภาพและให้พวกโจรพาไปยังหลุมที่ซ่อนทอง ซึ่งภายในหลุมนั้นตำรวจก็ได้เจอเข้ากับเสื้อของผีสาวตกน้ำมันที่คลุมกระเป๋าใส่ทองของพวกโจรเอาไว้เหมือนกับผีบังตาเพื่อทำให้พวกโจรขุดทองไม่เจอ ซึ่งมันก็ทำให้พวกโจรที่ได้เห็นดังนั้นต่างก็พากันอึ้งและก็ได้โทษกันไปมาเพราะก็ไม่รู้ว่ากระเป๋าทองนั้นมันโผล่มาได้ยังไง หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด อาดุลก็ตัดสินใจย้ายออกไปจากบ้านโชคดี และก็ได้ล่ำลาผีเสาตกน้ำมัน โดยเขาได้บอกว่าเขาคงไม่เหมาะกับที่นี่ และถ้าเขาได้กระทำล่วงเกินอะไรท่านไป หรือทำอะไรผิดพลาดไป เขาก็ต้องขออโหสิกรรมด้วย ก่อนที่จะเก็บกระเป๋าเดินออกไปจากบ้าน โดยที่ผีสาวตกน้ำมันก็ได้จ้องมองเขาอยู่
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป